ลงเลย เอาเลยดิ ก็ถ่ายไปเลย สวัสดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวเลี้ยงวัวมาขาแกงหน่อไม้มื้อนี้ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้แบบบ้านๆ เขาครับพี่น้อง มาเฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ แบบบ้านๆ เขานะครับ นี่ครับ ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลย เอาใส่เคียงก่อนดีกว่านะครับ หน่อไม้ใส่ยัง นี่ ลงไปเลย โอ้โห ฮ้อนไฟ ฮ้อนไฟ บักเขือนี่ใส่พร้อมเลยบ่
ใส่เลย
เขือใส่เลยบ่ เขือใส่เลยเนาะ บวบใส่หลังเนาะ
บวบใส่ทีหลัง บวบแป๊บเดียวสุก ใส่หมาก
เอาบักเขือกับบักอึครับ นี่บักเขือคืนนะครับเด้อ บักเขือคืนหน่อย ใส่ลงไปก่อนเลย ตามด้วยนี่ครับ ข้าวเบียร์ ใส่ข้าวเบียร์ลงไปกับหัวหอมครับ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ แบบบ้านๆ เฮานะครับ แกงหน่อไม้บ้านๆ วัตถุดิบหาง่ายๆ นำบ้านนำสวนเฮานี่แหละ ไปกัน เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ พี่น้อง ขันน้ำยานางแล้วก็ใส่เลย เอาหน่อไม้ลงไปเลยครับ หน่อไม้เฮาก็ได้มาใหม่ๆ นะครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ปีแรกครับ ปีแรก รอบปีแรกของศตวรรษนี้ <laughs> ออกใหม่ๆ ครับ แกงหม้อใหญ่ๆ ไปเลยมื้อนี้ อู้ หอมคักพี่น้อง หอมคักว่านะ แกงหน่อไม้แบบบ้านๆ ครับ จุกๆ ไปเลยครับ แบบแข็งๆ แน่นๆ ไปเลยครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ทาให้ฟดก่อนนะครับ เอาขึ้นมาบัดนี้ไก่ <laughs> เบิ่งรถพี่น้องเอ้ย อยู่หมอบ่ เออ ขึ้นมากัน ขึ้นมาหยัง <laughs> มื้อนี้ไก่มากวนมื้อนี้ ลูกไก่เลี้ยงเองครับผม เลี้ยงมาแต่น้อย คนอะไรกิ๊บกิ๊บอยู่นี่ละ อยู่หลังนี่ละ เฮาก็ถ่าให้มันฟดก่อนนะครับเนาะ ให้ฟดให้เดือดก่อน แล้วเฮาก็ค่อยขี่มาใส่ผักนี่ครับ ผักเฮาก็นี่ครับเนาะ เฮาก็ถ่าที่ใส่ผักให้มันฟดให้มันเดือดก่อน เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ่ากินพร้อมกันครับ ให้มันฟดก่อน โอ้ บาดเดี๋ยวพี่น้องปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง มันปนมันลงมากัน โอ้ย หอมๆ เนียนๆ แล้วพี่น้อง เหนียวๆ ครับ ละลายอันตัวปลาแดกก่อนนะพี่น้อง มันค่อยได้ความนัวมันนะครับ จะได้ความนัวแซ่บ โอ้ ฮ้อนหลาย เอาอันนี้ไก่น้อยก็ได้ อ่ะ บ่ลงนี่บัดนี้ จะได้ความนัวความแซ่บ
ต้องจั่งใดอยากนอนล่ะ ให้พ่อนอน
อยากนอนแล้วครับ อยากนอนนะ บ่กวนละมื้อนะ ไก่น้อยเลี้ยงแต่น้อยๆ แม่บ่มี ไปละ ไป ไปแม่ เออ กวนคนนี้แล้วกินอ่ะ นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยแป้งนัวเลยพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาเล็กน้อย เอาบวบลงเลยบาดนี้ โอ้ บักบวบนี่มันสุกเร็วนะพี่น้องนะ สุกเร็วสุกไว เขาลวกมาแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ สุกแล้ว หอมข้าวเบียร์ด้วยๆ ครับ นี่เขาก็สิแกงหน่อไม้ใส่ผักขาแซ่บๆ อากาศร้อนๆ นะสิ มันต้องแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง
เต็มกระทะเลย
โอ้ โดนๆ เลยพี่น้อง คักๆ แล้วบัดนี้ ใส่รสเนาะ เอาผักขาพี่น้อง กินรส อันนี้ก็นางเอก ผักอีตู่ ในที่เราพี่น้อง กินง่ายๆ แบบง่ายๆ ไปรสบ้านๆ เฮานี่แหละ เอา ตัวกลางมันได้กินจ้ะ โอ้ย เหนียวๆ เลยพี่น้อง โอ้โห หอมหอม ทั้งผักขา ทั้งผักอีตู่ หอม โอ้ สุดยอด นี่นะครับ แกงบ้านๆ แบบบ้านๆ กินง่ายๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ซิมโซ
กินนี่โชยหวน โชยเชิญชวนกินเลยล่ะ หอมเลย โอ้ย เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
ซิมด้วยล่ะ
โอ้ เหนียว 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 คักน้อง แซ่บ หอม หัวรึก <laughs> ครับ แกงหน่อไม้ยั่วๆ ครับ แกงหน่อไม้ยั่วๆ ตอนเที่ยงครับ โอ้ย ฮ้อนๆ ใส่กับตำบักหุ่งนี่เบิดเมียงมันครับ โอ้ย คักปานหยังพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไว้คลิปหน้านะครับเด้อ บ่าวเลี้ยงวัวสิพามาเฮ็ดอิหยังอีกก็คอยลุ้นเบิ่งนะครับเด้อ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ